Nintendo Switch สอง เปิดตัวแล้ว วันนี้ชายปอจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ซึ่งวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่าทาง Nintendo ได้เปิดโฉมแรกหรือว่า First Look ของตัว Nintendo Switch สอง กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่เหล่าเกมเมอร์ทั่วโลกแล้วก็แฟนคลับ Nintendo เนี่ยต่างพากันรอลุ้นแล้วก็รอติดตามข่าวลือข่าวหลุด ซึ่งมีข้อมูลหลุดออกมาเยอะแยะมากมายก่อนหน้านี้เลย แน่นอนว่าบางข่าวลือเนี่ยในเรื่องของรูปร่างตัวเครื่องเนี่ยตรงซะด้วยกับที่ทาง Nintendo ปล่อยออกมานะครับบอกเลยว่าที่เปิดตัวมาก็คงไม่ได้ผิดคาดกับหลายๆคนที่ตามข่าวลือของตัว Nintendo Switch เรื่องรูปร่างหน้าตามาอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้หลังจากดูจบเลยนะก็คือความตื่นเต้นนะฮะที่เราจะได้เล่นเครื่อง Nintendo Switch รุ่นใหม่นะฮะหรือว่า Nintendo Switch สอง กันสักทีนะอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะก็คือเรื่องของหน้าจอ ซึ่งจอของเจ้า Nintendo Switch สอง ตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าตัวจอเนี่ยจะใช้ panel ไหนกันแน่ หรือว่าใช้จอแบบไหนกันแน่ จะกลับไปใช้ตัว แอล ซี ดี แบบ gen แรกๆ หรือว่าจะใช้ตัวแบบจอ โอ แอล อี ดี แบบตัว Nintendo Switch รุ่นล่าสุดตอนนี้เลย ตัว controller ของ Nintendo Switch หรือว่าตัว Joy-Con ตัว Joy-Con Grip ของเขาเนี่ยที่ถูกปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป จากปกติเนี่ยตัว Joy-Con หรือว่า controller ของ Nintendo Switch เนี่ยจะต้องทำการสไลด์เข้าสไลด์ออกเพื่อทำการดึงเข้าดึงออกนะฮะหรือว่าจะเอาไปใช้กับตัวอุปกรณ์เสริมอื่นๆ แต่ว่ามาในครั้งนี้ Nintendo Switch สอง เนี่ยได้เปลี่ยนฟังก์ชันการใช้จอย จากการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเป็นการ snap แทน หรือว่าเป็นการใช้ระบบแม่เหล็กในการยึดติดตัวจอยกับตัวเครื่องแทน จริงๆเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนกังวลว่ามันจะหลุดง่ายหรือเปล่า มันจะหลุดออกจากตัวเครื่องตอนที่ถือหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มีคนกังวลตรงนี้เยอะมากๆ แต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าใหม่สำหรับเกมเมอร์นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวระบบติดแบบแม่เหล็กเนี่ยตัว Legion Go เนี่ยเขาได้ทำออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ตัวผู้ใช้ของ Legion Go เนี่ยเขาก็ได้แชร์ประสบการณ์ว่ามันก็ไม่ได้หลุดง่ายอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็จากภาพที่ทาง Nintendo ปล่อยมาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีตรงตัวแม่เหล็กแล้วเนี่ยมันก็จะมีจะมีตัวเขี้ยวล็อกเขี้ยวยึดที่เอาไว้กันเหนียวสำหรับกันตัวจอยเนี่ยหลุดออกมาจากตัวเครื่องอีกหนึ่งชั้น มีหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับ แล้วก็มี leak หลุดออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะว่าตัวจอย controller เนี่ยจะมีในส่วนของ Optical Sensor หรือว่าเป็นเซนเซอร์เมาส์ที่สามารถใช้ตัว Joy-Con ของ Nintendo Switch แทนเมาส์ในการเลื่อนได้ ซึ่งในภาพการเปิดตัวของจริงเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะฮะว่าเหมือนจะมีรูอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่บนจอย controller เพิ่มขึ้นมานะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยเดากันว่ามันต้องเป็นระบบเซนเซอร์เมาส์แน่ๆ และวิดีโอ Nintendo Switch สอง ที่ทาง Nintendo ได้โชว์ให้เราดูเนี่ยก็เหมือนกับว่าตัว Joy-Con เนี่ยสามารถทำเป็นเหมือนเมาส์ได้ แต่นี้ก็ต้องมารอดูกันตอนเปิดตัวนะฮะว่ามันจะเป็นเมาส์จริงหรือเปล่า และก็ตัว grip ของ Joy-Con เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนไปพอสมควรนะ จากการสไลด์เนี่ยก็ใช้น่าจะใช้เป็นการ snap แทน หรือว่าใช้เป็นการติดแบบแม่เหล็กแทนนะฮะรู้สึกว่าโอเคไหนๆก็ปรับตัว Joy-Con เป็นแบบแม่เหล็กแล้วก็น่าจะแบบใช้ ทั้งสองอันเนี่ยเป็นแม่เหล็กเป็นระบบ snap เลยนะครับ ก็ง่ายๆดี และอีกหนึ่งฟังก์ชันบน Joy-Con นะฮะที่ยังเป็นฟังก์ชันที่ไม่ถูกเปิดเผยจากทาง Nintendo นะ หรือว่าปุ่มที่ไม่ถูกเปิดเผยนะครับ มันจะอยู่ทางด้านขวาของจอยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในรุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่มีนะครับแต่ตามภาพหลุดที่มาก่อนหน้านี้ตรงตัวปุ่มตัวนี้มันจะมีตัว C อยู่ แต่เหมือนในตัววิดีโอ First Look ของ Nintendo Switch สองเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์หรือจะไม่มีตัวโลโก้ตัว C อะไรขึ้นมาเลยนะครับ บางคนก็คาดเดาว่า เอ้ย มันคือปุ่มเปิด social menu หรือเปล่า หรือมันคือปุ่มลัดในการที่จะกดอะไรบางอย่างบางฟีเจอร์เนี่ยเหมือนจะโดนตัดออกไปนะ เช่น ไอ อาร์ Camera เนี่ยที่มันอยู่ในจอยด้านขวาอันนี้เราไม่เห็นเลยนะครับ ใน trailer เครื่องเป็นสีดำมันอาจจะมีก็ได้นะ แล้วก็ตัวของไฟ แอล อี ดี ตรงปุ่ม Home ดูเหมือนว่าอาจจะถูกตัดออกไปหรือเปล่า ซึ่งใน trailer เนี่ยไม่ได้มีการโชว์นะว่ามีฟงมีไฟอะไรขึ้นมา นี้เราก็ต้องมารอดูกันตอนเปิดเผยสเปคเต็มๆนะครับผม ส่วนของขาตั้งเปลี่ยนแปลงไปจากปกติเนี่ยของทางด้าน Gen สองเนี่ยจะเป็นตัวขาตั้งคล้ายๆตัวกรอบรูปนะครับ ตัว โอ แอล อี ดี จะเป็นตัวฝาพับใหญ่ๆ และตัว Switch สองเนี่ยจะเป็นขาตั้งรูปตัว U อันนี้ก็อาจจะมาจาก Wii U หรือเปล่า ซึ่งกันตรงๆนะขาตั้งรอบนี้ดูกองแก๊ง และจริงๆเนี่ยในด้านของตัวเครื่องเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าบนตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีเหมือนวงอะไรเล็กๆสักอย่าง ซึ่งอันนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะเดากันไปว่ามันคือเซ็นเซอร์วัดแสง บางคนก็อาจจะเดากันไปว่ามันคือไมโครโฟน ตัว Nintendo Switch สองเนี่ยเขามีพอร์ต Type C เพิ่มขึ้นมาทางด้านบนเครื่องด้วยนะครับ
และชายปอก็คิดว่าไอ้รู Type C ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นรูที่ทาง Nintendo เนี่ยทำออกมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับเรื่องของการชาร์จ หรือการต่ออุปกรณ์เสริมที่ในรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะทำได้ไม่สะดวกนะครับครั้งนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรูนะคือในอนาคตเนี่ยทาง Nintendo เนี่ยอาจจะออก gadget ออก device อะไรออกมาเสริมเพื่อทำให้ตัว Nintendo Switch สองเนี่ยมีความว้าวมากขึ้น มีความน่าเล่นมากขึ้น มีความน่าซื้อมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผม
และท้ายสุดของตัว First Look Nintendo Switch สอง เนี่ยก็ได้มีการประกาศวันเรื่อง Nintendo Direct มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ สอง เมษายนปีนี้แหละนะครับ หรือก็รออีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะ เราก็จะได้ดูงาน Nintendo Direct นะครับ แล้วก็น่าจะมีข้อมูลเต็มๆของเรื่องของ Nintendo Switch สอง ให้เราได้ดูกันทั้งภายนอกภายในสเปคต่างๆนะครับ เราก็ต้องไปรอรุ้นกันอีกทีเดือนเมษายนนะฮะ จะมีงานให้ทดลองเล่นเครื่อง Nintendo Switch สอง ซึ่งทาง Nintendo เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะว่ามีที่ไหนบ้าง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับประเทศไทยยังไม่ได้มีประกาศนะครับว่าจะมีให้ทดลอง hands on หรือว่าทดลองเล่นเจ้าเครื่อง Nintendo Switch สอง ที่ไหนเมื่อไหร่และก็ตอนไหนนะฮะอันนี้ก็ต้องรอประกาศแล้วก็รอติดตามอย่างใกล้ชิดจากตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ
สำหรับคำถามที่หลายคนอาจจะคาใจนะครับ นั่นก็คือ Nintendo Switch สอง สามารถเล่นเกมของ Nintendo Switch หนึ่ง ได้ไหมคำตอบก็คือสามารถเล่นได้นะฮะแต่ว่าอาจจะมีบางฟังก์ชันบางฟีเจอร์จาก Nintendo Switch หนึ่ง ที่อาจจะรองรับได้ไม่เต็มที่บนเครื่อง Nintendo Switch Gen สอง นะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูรายละเอียดกันอีกทีในงาน Nintendo Direct ที่จะจัดขึ้นนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็หายห่วงแล้วฮะ
สำหรับชายปอการเปิดโฉมครั้งแรก Nintendo Switch สอง ครั้งนี้ชายปอก็ไม่ผิดคาดนะกับเรื่องรูปร่างแล้วก็หน้าตาของ Nintendo Switch สอง ตัวนี้นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าชื่อเขาได้ถูก ออกมาบอกอย่างเป็นนัยๆแล้วนะว่าเอ้ยหนึ่งเลยเนี่ยมันคือตัวต่อยอดความสำเร็จของ Nintendo Switch หนึ่ง นะ ก็น่าจะรูปร่างหน้าตาไม่น่าจะแหวกจากเดิม จริงๆ ถ้าสเปคมันออกมาตามที่หลุดตามที่ลือกันเนี่ยชายปอก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นนะที่ Nintendo Switch สอง เนี่ยมันจะสามารถเล่นเกมใหม่ๆ เล่นเกมสเปคแรงๆขึ้นตามทันกระแสตามทันปัจจุบันได้เนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็หันมาเล่น Nintendo Switch มากขึ้นนะเพราะว่ามีเกมยุคใหม่ๆ เกม gen ปัจจุบันเนี่ยลงให้กับ Nintendo Switch ได้มากขึ้นจากค่าย Third Party ซึ่งเกม Exclusive พวก Mario อย่าง Kirby ที่ชายปออยากจะเล่นแล้วอ่ะชายปอก็ยังอยากจะเล่นตัวเกม Third Party ที่เป็นของเกม Mainstream ต่างๆ หรือว่าเกมดังต่างๆ ที่อาจจะลงให้กับเครื่องอื่นๆเนี่ยมาลงให้กับ Nintendo Switch ได้เยอะมากขึ้นนะครับ และก็หวังว่าวันที่ Nintendo Switch สอง เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เราจะได้เห็นลูกเล่นอื่นๆ นอกจากตัวเครื่อง สิ่งที่ชายปอลุ้นเลยนะ เรื่องของอุปกรณ์เสริม เพราะว่าอย่างที่บอกรู้สึกตื่นเต้นแต่ไม่ว้าวนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีอุปกรณ์หรือมีลูกเล่นมี gadget อะไรมาเพิ่มสำหรับตัว Nintendo Switch สอง ตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่าส่วนตัวชายปอคิดว่าตัวเครื่องตัวอะไรมันก็เป็นเหมือนแค่การอัพสเปคเฉยๆ มีจอยมีเพิ่มเมาส์มา ซึ่งมันก็ไม่ได้ถือว่าใหม่สำหรับเกมเมอร์ ซึ่งสิ่งที่ผมหวังและก็อยากจะเห็นมาตลอดจากทาง Nintendo เนี่ยก็คือเรื่องของนวัตกรรม สิ่งที่ Nintendo ทำให้เราทึ่งทำให้เราว้าวกับลูกเล่นต่างๆได้นะฮะชายปอก็คิดว่าวันที่ Nintendo เปิดตัวเนี่ยอาจจะมี gadget พิเศษบางอย่างหรือเปล่าที่ทาง Nintendo เนี่ยอาจจะไปซุ่มทำแล้วก็อาจจะมาปล่อยพร้อมกับตัวเครื่อง Nintendo Switch นะครับทำให้เครื่อง Nintendo Switch เนี่ยมันสามารถเล่นอะไรได้มากขึ้น เช่น motion sensor หรือเปล่าแบบ Kinect ของ Xbox ที่เป็น motion sensor เอาไว้จับการเคลื่อนไหว โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้จอยก็สามารถควบคุมเกมได้ หรืออาจจะมีในส่วนของกล้องบางอย่างที่สามารถติดเสริมกับตัว Nintendo Switch ได้หรือเปล่า ชายปอแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็อาจจะต้องไปหวังกับตัว gadget เสริมมาแหละ เพราะว่าเครื่อง Nintendo Switch เฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรว้าวในเรื่องของนวัตกรรมขนาดนั้นนะครับผม โอเคนะวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แหละสำหรับการพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยว่าเอ้ย Nintendo Switch สอง ออกมาแล้วนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ รู้สึกยังไงตื่นเต้นหรือเปล่า แล้วถ้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวชายปอเอามาคุยแล้วก็เดี๋ยวเราเอามาเมาส์มอยกันอีกนะครับ